มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ตัวเนี้ยเขาแบ่งของเขา
คุณหมอถามว่าจะเอายาไหม
ไม่เอา
ก็ต้อง safety first อะ
มีโอกาสที่จะเป็นแฝด
เหมือน
เป็นวันที่ได้ออกมาทำงานข้างนอกนะครับ มาถ่าย เอ็ม วี กับเนทแล้วก็ ซี ดี นะครับ Yes sir ครับแล้วก็มีลูกหมีอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอัปเดตเจ้าวัวน้อยวันนี้นะครับ เริ่มจากการที่ว่าเมื่อเช้านี้สั่งอาหารคลีนมาทานคือน้องกรณ์เนี่ยจะไม่ทานข้าวขาว พอสั่งมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าได้นี่มา แล้วตอนแรกที่อยากจะกินมากคือข้าวผัดปลาทู แต่ตอนนี้ กินปลาทูแล้วเป็นไง
ไม่รู้เอาเข้าปากไม่อยากเคี้ยว
เป็นรางมันเข้าปากไม่อยากเคี้ยวเอง
วันนี้ก็มาถึงวันที่ต้องตรวจเลือดวันนี้อยู่ที่สยาม Fertility แล้วถ้าสมมติว่าผลเลือดตัว เอช ซี จี เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่เราคิดไว้หรือว่าเกินเกณฑ์ที่เราคิดไว้แสดงว่าตัวเล็กปลอดภัยพี่แม่บ้านทอดปลาทูให้
อ๋อคือเพิ่งจะเหม็นปลาทูวันก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะพี่แม่บ้านก็แบบพี่ซื้อปลาทูมาทอดให้กินแล้วก็แบบอืม
ผ่านมาเท่าไหร่แล้ว
ห้าวันค่ะคุณหมออ๋อยังไม่ได้เล่าให้เขาฟังเลยว่าเรามีปวดท้องวันหนึ่งนะหลังจากที่เจอค่า เอช ซี จี สี่ร้อยกว่าผ่านไปได้สองวันก็ปวดท้องหน่วงมาก
คือแล้วเป็นยาวนานมากข้ามคืน
คือแบบ ใช่เป็นแบบหกเจ็ดชั่วโมงเลยอะ
คือคุณหมอวินิจฉัยออกมาได้แค่สองอย่าง
พอเขาฟังอาการแล้วคิดว่าเป็นที่มดลูกมากกว่า
วิธีการคิดที่ง่ายที่สุดก็คือเมื่อมีอะไรที่มันผิดปกติเมื่อไหร่
แจ้งเลย
นะใช่ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะครับแล้วก็อย่าไปทนนะปรึกษาผู้รู้อย่าเดาอย่าไปอ่านอะไรเยอะเกินไปตอนที่เขาเอาเคสบางอย่างมาลงอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้เหมือนกับเคสของเราร่างกายเขาของเราก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวมารอดูผลเลือดนะครับว่า
ใช่
เอช ซี จี จะไปเท่าไหร่
สวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นผลฮอร์โมนจากเดิมพันตอนนี้ขึ้นไปสี่พันสอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะอัลตราซาวด์ดูครับ วันนี้น่าจะเห็นโอกาสตั้งครรภ์เราคิดว่าอาจจะไม่ต้องตรวจเลือดแล้วครับ ใช้อัลตราซาวด์ดู
แล้วการที่แบบว่าครรภ์เดี่ยวครรภ์แฝดนี่มีผลทำให้แพ้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหม
มีผลครับ เพราะครรภ์แฝด
อ๋อ
เอช ซี จี ก็จะขึ้นสูงกว่าปกติ ก็จะแพ้หนักกว่าได้ เดี๋ยววันนี้อัลตราซาวด์
ไปซาวเลย
โอเคสู้ๆนะ
ครับ
อันนี้มีกี่ถุงคะคุณหมอ
ตอนนี้เห็นอยู่หนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราดูเร็วนะ ปกติเราจะรออีกวีค
อ๋อ
คือตอนนี้ปัญหาที่ผมถามคือเดินทางไกลมีปัญหาไหมครับ
อ่า
ถ้าถามผมนะ ก็ต้อง safety first อะเพราะมันเป็นช่วงแบบมัน early มาก ๆ เลย ถ้าแบบเอาสบายใจก็ควรจะรอรกมาก่อน สิบ สัปดาห์เนี่ยรกจะเริ่มฟอร์มดีหน่อยละ ดี ๆ ไปเลยก็ สิบสอง
ได้
ได้ครับคุณหมอขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปปรึกษาค่ายใหม่
ได้ขอบคุณมากครับ
คร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บครั บ
อัปเดต
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ตลอดเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาอาการเป็นไงบ้างคะ
มันหลากหลายมากค่ะ มันเหมือนแบบว่ารู้ซึ้งอ่ะ
นี่สินะอาการแพ้ท้องใช่ไหม
ใช่ เอาแบบ general ทั่วไปเลยที่แบบว่า
เออที่
คนเล่าให้ฟังหรือเราไปอ่านมาจากอินเทอร์เน็ต หรือตามเพจ Facebook ต่างๆก็ตาม ทุกคนก็จะบอกว่ามันจะผะอืดผะอมตลอดเวลานะกินไม่ค่อยได้เหม็นนู่นเหม็นนี่ไอ้เราก็ไม่เข้าใจเรารู้สึกว่าแบบไอ้ของที่มันหอมๆมันจะเหม็นได้ยังไงวะ ตอนที่แบบว่า week สี่เข้า week ห้ามีอาการเขาเรียกว่าตุยๆนะ เป็นแบบ intro มาให้เบาๆ
<laughs> intro สี่บาร์คุณหมอถามว่าจะเอายาไหม
ไม่เอา หนูอดทนได้ หนูปรับตัวได้ คุณหมอก็แบบเอาไปก่อนไหม ไม่ค่ะ โอ้ย สองวันก่อนร้องขอชีวิตเลย
เรียกว่าอยู่บ้านเนี่ยเหม็นทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมปรับอากาศที่บ้านที่เคยใช้อยู่ทุกวัน
มันจะอ้วก
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นผักต้มผักอะไรก็ตามคือตอนนี้กินไม่ได้เลยมีภาวะอีกอันนึงคือกลืนไม่ลง
อืม ผมมันกลืนไม่ลง มันแน่นหน้าอก มันแบบ
จุกอยู่ที่คอที่หนูบอก
เออ มันจุกอยู่ที่คอ มันแบบว่าพูดไม่ถูกอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือทานอะไรได้ทานไปก่อนดีกว่าที่จะปล่อยให้ตัวเองอดอะแล้วก็ไม่สบายตอนนี้ก็เริ่มใช้วีลแชร์เป็นครั้งแรกโอ้โหทุลักทุเลครับพี่น้อง
ปกติคนนั่งวีลแชร์ถ้าเป็นผู้ป่วยก็คือกระแทกไม่เป็นไร แต่อันนี้อ่ะการกระแทกอ่ะมีผลกับเรามาก
เรียกว่าเรียนรู้ไปทั้งคู่ดีกว่าคือคือต้องคอยเรียนรู้ต้องคอยยกล้อหน้าสำคัญมากแต่คือถ้าล้อหน้าเนี่ยถ้าติดปุ๊บคือหัวน้องกรจะทิ่มปังไปเลย วันนี้เนี่ยเข้าสู่วีคที่หก
ใช่ค่ะ วันนี้วีคที่หกแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะไปอัลตราซาวด์
เขาบอกว่าวันนี้ถ้าตามเกณฑ์จริงๆจะเจอกับไข่แดง
ใช่ใช่ใช่ก็มาลุ้นกันแล้วก็มาลุ้นกันด้วยว่าอีกคนจะโผล่มาหรือเปล่า
ว่าจะเป็นยัง เออใช่ถ้ามาก็ดีเลยก็ขอให้ได้เจอข่าวดีสู้ๆนะ หมอสวัสดีครับ
เชิญครับสวัสดีครับ มีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ดูเลยค่ะ
แพ้เหรอครับ
โอ้ยน่าจะใช่นะคะคุณหมอ
อืม
กินไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ถ่ายปกติไหม
ก็มีปกติสลับกับทานไฟโบเจลช่วยค่ะ
อืม ตัวเขาจะเห็นอยู่ตรงแถวๆนี้แต่ว่าตอนนี้ขณะเนื่องจากอายุครรภ์ยังหกสัปดาห์เนาะวีคหน้าเราจะเห็นชัดเลย ไม่แน่นะอาจจะเป็นแฝดเหมือนก็ได้นะ
โอ้
เดี๋ยว อันนี้ต้องรอดูนะเพราะว่าอันนี้เราผมเหมือนเห็นถุงไข่แดงสองอันนะ
ค่ะ
ในหนึ่งถุงอ่ะ
ค่ะ คือแบ่งตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ถ้าเราเห็นอย่างนี้จะเป็นเหมือนนะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เรากวาดดูมันมีถุงเดียวนะ
ค่ะ
เห็นไหม มีถุงเดียว
เห็นค่ะ
เดี๋ยวอันนี้จะต้องขอ confirm เราเราต้องเห็นตัวเห็นหัวใจนะเราถึงจะ confirm ว่า
อ๋อว่าว่าเป็นสองคนจริงๆ ต้องกี่วีคถึงจะชัวร์คะคุณหมอ
จริงๆถ้าเจ็ดสัปดาห์ week หน้าเราเราจะเห็นตัวแล้วล่ะ
ว้าว ผมตื่นเต้นนะคุณหมอ
เออเดี๋ยวต้องรอละช่วงนี้
ตอนแรกเห็นว่าฝ่อไปหนึ่งถุงเห็นว่าหายไป
แล้วตอนเราเห็นถุงเดียวเราก็เลยคิดว่าน่าจะได้คนหนึ่ง
อ๋อครับ เพราะจริงๆเราใส่ไปสองถูกไหมฮะ
ใช่ถ้าเราเห็นหนึ่งถุงแล้วมีหนึ่งตัวที่ไม่ได้ ตัวเนี้ยเขาแบ่งของเขา เราเห็นหนึ่งถุงก็จะเป็นแฝดเหมือน
อ๋อ
ก็คือเกิดจากตัวอ่อนตัวเดียว อันนี้เดี๋ยวต้องรอ confirm น่าจะสัปดาห์หน้าเราเห็นตัวเห็นหัวใจเราก็ยืนยันละ
ตอนนี้เนี่ยน้องกรณ์เขามีปัญหาเรื่องที่ว่ากินได้น้อยมากคือทานอะไรก็แบบเหมือนจะจะอาเจียนตลอดเวลาอย่างนี้ถ้าสมมติไปทานแบบอะไรที่แบบมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ทานได้ไหมครับคุณหมอ
ก็ คืออาหารที่ปรุงสุกสะอาดได้หมดเลยครับ
ผม
ดูอาทิตย์หน้า
ผมรู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกครับคุณหมอตอนนี้
ช่วงนี้ก็ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อัปเดตแบบสั้นๆกระชับกระชับ
รู้สึก ตอนนี้
เราเจอถุงการตั้งครรภ์หนึ่งถุงเหมือนกับวีคที่แล้วนะคะแต่ว่าข้างในถุงการตั้งครรภ์คุณหมอเห็นทั้งหมดมีสองไข่แดงอ่ะอ๋อ
นั่นก็แปลว่า
มีโอกาสที่จะเป็นแฝดแท้แฝดแท้แฝดหน้าหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะเราจะต้องรอ
เหมือน
confirm week หน้าถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงหัวใจทั้งสองคนก็ confirm นะว่าเป็นแฝดแท้แน่นอนนะคะ
สิ่งที่อุ่นใจได้ไปเปราะหนึ่งแล้วก็คือว่าเราไม่มีการท้องนอกมดลูกแน่นอนแล้ว
เราเห็นไข่แดงแล้วก็สบายใจ
ใช่ใช่
แต่คุณหมอก็ยังไม่ให้ลดการ์ด
ใช่
ยังคงจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนเดิมทำอะไรแบบไหนก็คือแบบนั้นนะ
ระมัดระวัง ใช่
เออก็นั่งวีลแชร์ไปไม่เป็นไร
มีเรื่องที่เพิ่มเข้ามาคือตอนนี้เริ่มต้องเติมพวกวิตามินเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะมีถอยยาบางตัวออกแล้วแล้วก็มีเพิ่มวิตามิน บี หก จริงๆแม่ๆหลายคนน่าจะได้ทานอยู่แล้วนะตอนนี้คือน้องกำลังสร้างเซลล์สมองแล้ว
สร้างเซลล์ประสาทครับ
อ่าสร้างเซลล์ประสาทนะคะแล้วก็กำลังฟอร์มรกละ บี หก เนี่ยจะไปช่วยในการสร้างเซลล์ประสาทแล้วก็โฟเลตยังต้องทานเหมือนเดิมทุกวัน
รู้สึกตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกตอนที่คุณหมอบอกว่าเขาเจอเนี่ยรู้สึกข้างในมันแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยถุงการตั้งครรภ์เนี่ยตอนแรกมันเหลือแค่ถุงเดียว
ใช่เราเห็นถุงเดียวเมื่อวีคที่แล้ว
ซึ่งเท่ากับว่ามันมีฝ่อไปแล้วถุงหนึ่งแหละ
คือจริงๆอ่ะคุณหมอให้รอลุ้นวีคนี้ว่าแบบอีกถุงนึงอาจจะโผล่ออกมาก็ได้แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้แฝดแท้เลยเพราะว่าเราไม่มีกรรมพันธุ์ของแฝดแท้ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันพบเจอได้แต่น้อยมากแบบ
ใช่ หนึ่งในพันน่ะ
หนึ่งในพันหรือแบบว่าพ่อแม่มีเชื้อกรรมพันธุ์แฝดอยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องมีโอกาสที่จะแบ่งตัวเองได้แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงซึ่งเอ่อการดูแลเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าประคบประหงมมากกว่าเป็นแฝดเทียมอีกนะคะ
แต่ถึงที่สุดแล้วตอนนี้เราก็อุ่นใจไปแล้วแหละว่าอ่ะอย่างน้อยไม่ท้องนอกมดลูกแล้วแล้วก็เราเห็นฟองไข่ที่เป็นไข่แดงเนี่ยสองฟอง
อ่าเราไม่ท้องลมแน่นอน
แน่นอนและเอาละก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องดูแลกันต่อไปเพิ่มวิตามิน บี หก เข้าไปแล้วก็เอ่อพยายามจัดการกับเรื่องของอาหารการกินคุณหมอบอกไฟเขียวเลยอยากกินเลยกินกินให้หมด
ใช่คือปรึกษาคุณหมออ๋อเมื่อกี้มีมีคุยให้ฟังแล้วเนาะ
<laughs> กิน เออ
ก็คือตามนั้นเลย
กินให้หมด
การอย่าเพิ่งตก
เออ
เป็นตามนั้น นะ
<laughs> เอาเอา
ทางบ้านโทรมาไม่อยู่แล้วตอนนี้โอเคเดี๋ยวไปคุยก่อน
โอเคขอไปอัปเดตให้ทางบ้านก่อน
ค่ะ